รักโดนพรากจากหัวใจ แสนสุดอาลัยใจเฝ้าทวิน คิดถึงแก้มนวลที่เคยได้กลิ่น หอมวนยวนใจ ยังจำได้เสมอให้หวนครวญหา พร่ำเพ้ออาวรณ์ถึงเธอ ทุกครั้งที่ยังหายใจ ลักษณวงศ์ทรงบุญญาฟ้าขีดชะตาให้ต้องจำพรากจากไกล จากคนที่รักจากแก้วตาดวงใจ แม้ยากเย็นสักเพียงไหน จะขอตามไปให้ได้พบเจอ
พระลักษณวงศ์ ดันด้นตามหาความรัก
จะขอสัญญาต่อฟ้าดิน ข้าจะไปตามหัวใจข้าคืนจะกี่ชีวาราตรีจะยับยืน ผีสางยมยักษ์หน้าคนทัน ทำไมเคยหวั่นพลันพรึง จะรบล้างพรานมันให้ดับดิ้น ให้สิ้นไป ใครที่ขโมยความรักของข้าไป ลักษณวงศ์ทรงบุญญาฟ้าขีดชะตาให้ต้องจำพรากจากไกล จากคนที่รักจากแก้วตาดวงใจ แม้ยากเย็นสักเพียงไหน จะขอตามไปให้ได้พบเจอ
ถูกบาปบังตาไฟราคาบังใจ เคยมั่นสัญญารักชั่วฟ้าดินสลาย ต้องผิดวาจา น้องลักษณวงศ์
น้องจัดการเองเพคะ
น้องพูดถึงอะไรน้องอับสร
ก็ น้องจะขอออกไปชนช้าง แล้วก็นำทัพแทนเสด็จพี่เองเพคะ
น้องจะทำแบบนั้นได้ยังไง น้องเป็นแค่ผู้หญิง
เสด็จพี่คงอยู่กับน้องมานาน จนลืมไปแล้วว่า น้องเป็นอะไรมาจากที่ไหน
อับสรแต่
เสด็จพี่เพคะ อย่ากังวลไปเลยนะเพคะ น้องเป็นนางฟ้านางสวรรค์ กับกองทัพแค่นี้น้องเอาอยู่ ขนาดยักษ์ในป่าอาถรรพ์ พวกมันก็ยังวิ่งหนีน้องมาแล้ว
เอาอย่างนั้นเหรอ แล้วน้องจะทำยังไง
น้องก็จะ ขอพรจากสวรรค์ ให้น้องกลายเป็นเสด็จพี่ และน้องก็ไม่ต้องใช้ช้างของเสด็จพี่ด้วยนะเพคะ น้องจะให้กวางทองเสกช้างมาให้ เสด็จพี่ไม่ต้องเป็นห่วงนะเพคะ
แต่พี่โกรธเป็นห่วงน้องไม่ได้อยู่ดีน้องอับสร
ขอเดชะพระอาญามิพ้นเกล้า ถ้าเป็นไปอย่างพระมเหสีตรัสแล้วก็ ถือว่าเราได้เปรียบฝ่ายตรงข้ามมากเลยนะพระเจ้าค่ะ และนี่คือหนทางที่จะพลิกชะตาของพาราณสี ขอพระองค์อย่าได้ทรงรีรอเลยพระเจ้าค่ะ
งั้นพี่ฝากด้วยนะ น้องอับสร
เพคะ เสด็จพี่ไม่ต้องเป็นห่วงนะเพคะ
พร้อมไหมลูก พรุ่งนี้แล้วนะ
พร้อมพระเจ้าค่ะ ลูกรอวันนี้มาทั้งชีวิต วันที่คนผิดจะต้องรับโทษของตัวเองสักที เสด็จแม่ ลูกจะทวงคืนทุกอย่างที่เคยเป็นของเรากลับคืนมาให้ได้
ป่านนี้ไม่รู้ว่าเสด็จพ่อของลูกจะเป็นยังไงบ้าง สบายดีไหม จะดีใจหรือเปล่า เมื่อเจอเราทั้งสองคน
ช่างสง่างามเหลือเกิน
ข้าพุทธเจ้าแน่ใจว่าช้างเมืองเราเชือกนี้ใหญ่โตกว่าช้างฝั่งศัตรูแน่นอนพระเจ้าค่ะ
ถ้าเป็นเช่นนี้เราต้องชนะแน่พระเจ้าค่ะ
เจ้าพร้อมไหมน้องอับสร
เพคะ
เหมือนมาก พี่โชคดีจริงๆที่มีเจ้า น้องอับสร น้องจะเอาชัยชนะมาให้พาราณสี แล้วเอาหัวศัตรูมาฝากเสด็จพี่เพคะ แค่ชนะก็พอจ้ะ ไม่ต้องเอาหัวกลับมาหรอก
องค์เหนือหัวเข้าไปหลบกับพระธิดาก่อนเถิดพระเจ้าค่ะ
รัศมี พร้อมไหม
พร้อมเพคะ จะเป็นใครรัศมีจะไม่สนแม่จะชนให้ยับเลยไหมคะบังอาจมาทำให้องค์หญิงทรงต้องเปลืองแรง <laughs> อย่างนี้มันให้อภัยไม่ได้เพคะ
พระมเหสี ถ้าคันฉัตรหักเป็นลางไม่ดีเราไปตั้งหลักกันใหม่ดีกว่าพระเจ้าค่ะ
ไม่มีลางร้ายเลยทั้งนั้นแหละก็แค่ลมธรรมดา ไม่มีใครจะมาสู้ยักษ์เอ้ย นางฟ้าอย่างเราได้ เดินหน้าเต็มกำลัง เอ็งไม่ได้บอกข้าว่ามาเยอะขนาดนี้นี่
ก็บอกแล้วว่ามันเป็นกองทัพยักษ์พระมเหสีคิดว่ามันมาแค่3ตัวหรือเพคะ
แล้วเราแค่คนเดียว มาเยอะขนาดนี้จะไปสู้ยังไงไหว
ท่านอำมาตย์ดูออกไหม ว่านั่นใช่ท้าวพรหมทัตตัวจริงหรือเปล่า
ถ้าเป็นมนต์แปลงกายไม่ใช่ร่างแท้ ต่อให้เป็นยักษ์ด้วยกันก็ดูออกยากมากพระเจ้าค่ะ
งั้นก็คงต้องตามแผน
ขนทัพมาเยอะขนาดนี้ กลัวพวกเราเหรอ
ไม่เคยกลัว
ถ้างั้น ก็มาสู้กันตัวต่อตัวสิ ถ้าอยากได้พระมเหสีของเรา
ที่ท่านท้าเราสู้ตัวต่อตัวเพราะท่านคงรู้สินะ ว่าฝั่งท่าน ต้านทัพเราไม่ไหว <laughs>
แล้วกล้าไหมล่ะ
ก็ลองดู
รัศมีลุย
พระองค์ ไอ้เขี้ยวงู
คิดว่าจะแน่กระจอก
ทนไม่ไหวแล้วเว้ย
ไม่ต้อง
เฮ้ย
นั่นพระมเหสีจะทำอะไรเพคะ
ก็จะฆ่ามันไง หมั่นไส้
ทนไม่ไหวแล้วเว้ย ลุยเฮ้ยเราลุย เร็วยกแรงไป
คิดว่าจะแน่ ลุกขึ้นมา
กลิ่นมนุษย์
ทำไมเจ้าถึงเป็นมนุษย์คนเดียวในกองทัพยักษ์ เจ้าเป็นใคร
แล้วท่านรู้ได้วยเหรอ ว่านี่คือกองทัพยักษ์
ข้าไม่ได้โง่
ทำไมมนุษย์ถึงจะเป็นเพื่อนกับยักษ์ไม่ได้ ขนาดท่าน ยังมีเมียเป็นยักษ์เลย นางอัปสรน่ะ
เมียข้าไม่ใช่ยักษ์เจ้ามีหลักฐานอะไร
อยากสู้มากนักใช่ไหม จัดให้
มันเป็นแค่มนุษย์ ทำไมแรงมันถึงได้เยอะเทียบเท่าข้าแบบนี้ล่ะ
เสด็จพ่อ จำลูกไม่ได้จริงๆเหรอพระเจ้าค่ะ
เจ้าหมายความว่ายังไง
ลืมลักษณะวงศ์ไปแล้วเหรอพระเจ้าค่ะ
อะไรนะ ไม่จริงใช่ไหม ลักษณะวงศ์เหรอ เป็นไปไม่ได้
ลักษณวงศ์ นั่นลูกจริงๆเหรอ
พระเจ้าค่ะ
ลักษณวงศ์ ลักษณวงศ์ลูกพ่อ
เสด็จพ่อ
นี่ลูกจริงๆเหรอ
พระเจ้าค่ะ
พ่อมีเรื่องอยากจะคุยกับเจ้าหลายเรื่องเลย มานี่สิลูก
ลักษณวงศ์ ลักษณวงศ์ลูกพ่อ พ่อคิดถึงเจ้าเหลือเกิน เจ้ายังมีชีวิตอยู่อย่างที่พ่อหวังไว้จริงๆ พ่อขอโทษ พ่อขอโทษสำหรับทุกเรื่องที่ผ่านมานะลูก
เสด็จพ่อ นี่เสด็จพ่อจริงๆใช่ไหมพระเจ้าค่ะ
จริงสิลูก พ่อดีใจเหลือเกิน แล้วแม่ล่ะ ส่วนนำพาอยู่ไหน ยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่า
ยังมีชีวิตอยู่พระเจ้าค่ะ ลูกกับเสด็จแม่สบายดี
จริงเหรอ ขอพ่อไปเจอแม่หน่อยได้ไหม ส่วนนำพาอยู่ที่ไหน
ได้พระเจ้าค่ะ เสด็จแม่ทรงประทับอยู่ทางนั้นพระเจ้าค่ะ
นำพ่อไปสิลูก เราจะกลับมาอยู่ด้วยกัน พ่อจะไล่อับสรไปเอง ไม่ต้องห่วง
ลูกดีใจนะพระเจ้าค่ะ หลังจากนี้เราจะได้กลับมาอยู่ด้วยกันอีกครั้ง เดี๋ยวลูกจะพาไปหาเสด็จแม่นะพระเจ้าค่ะ ตามมาเลยพระเจ้าค่ะ
โง่ ไม่ว่าจะกี่ปีกี่ปี เอ็งก็ยังโง่เหมือนเดิม ไอ้ลักษณะวงศ์
ไม่จริง
จริง ไม่ว่าจะอีกกี่ครั้ง เอ็งก็ยังพ่ายแพ้ข้าอยู่ นางสุวรรณอัมพาอยู่ทางนั้นสินะ รอไปเจอแม่เองในนรกได้ พวกเองนี่มันกัดไม่ปล่อยจริงๆเลยนะ ไปตายซะ นางสุวรรณอัมพา อยู่นี่นี่เอง ตายยากตายเย็นจริงๆเลยนะ <laughs>
อับสร เจ้ามาได้ยังไง แล้วลักษณะวงศ์ล่ะ
ลักษณะวงศ์น่ะเหรอ อยู่ทางนู้น แต่ว่ามันกลายเป็นศพไปแล้วนะ
ไม่จริง
จริง คราวนี้ข้าฆ่ามันเองกับมือ ไม่มีพลาดเป็นครั้งที่สองแน่
ในที่สุดก็เผยตัวตนที่แท้จริงออกมาสักทีนะ นางยักษ์ขมูขี
เสียงนี้มัน อย่าบอกนะว่า ลักษณะวงศ์ ข้าฆ่าเองไปแล้วนี่
เหมือนจะฆ่าผิดตัวนะ